การที่จิตเนี่ย ไปรับรู้เรื่องใดเนี่ยผู้เจ้าเรียกว่ามันไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้น อารมณ์นั้นเป็นที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณ นะ อารมณ์ที่วิญญาณหรือจิตไปตั้งเนี่ย ถูกเรียกว่า วิญญาณฐิติ ฐิติแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งวิญญาณนะ ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆง่ายๆสบายๆ ถ้าเราตั้งใจฟังณวันนี้เข้าใจเรื่องกรรมได้ทะลุปลุกโป่งแน่ เพราะเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเราเองอยู่แล้ว นะ ทีนี้เราดูต่อไป เวลา โยมรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วจิตเคลื่อนหลุดไปรับรู้ ความคิดหรือความจำต่างๆเวลาไปรู้ความคิดแล้วเนี่ย มันคิดต่อไหม คิดต่อ มันจะคิดต่อ การคิดต่อไปเนี่ย เรียกว่า จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินเข้าใจไหมเข้าใจ หรือเรียกว่าวิญญาณนั้น เจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นแล้ว นะ นั้นเมื่อมีการไปตั้งอาศัยปุ๊บก็มีการเจริญงอกงามไพบูลย์ ผู้เจ้าจึงเปรียบเหมือนเมล็ดพืชกับผืนนา พอเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนา แล้วเมล็ดงอก พืชงอกขึ้นนี่เรียกว่าเจริญงอกงามไพบูลย์ นะ ทีนี้ไล่ลำดับไป นะ อันเนี้ยเรียกวิญญาณฐิติที่ตั้งวิญญาณ จิตไปรับรู้อะไรนึกคิดรู้สึกเรื่องใด พระเจ้าตรัสอีกว่า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใดนะโยมกำลังคิดถึงสิ่งใดนะ ดำริถึงสิ่งใดนะ หรือมีจิต ฝังหรือปักลงไป ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ โยมผูกพันกับอะไรเนี่ยจิตกำลังไป ผูกพันกับตรงนั้นไปปักลงตรงนั้น สิ่งนั้น ย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เนี่ย เราคิดเรื่องอะไรจิตปักลงไปในเรื่องอะไร ตรงนั้น เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณละ เมื่ออารมณ์มีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ภพเกิดแล้วเห็นไหม ดูพระศาสดาพระพุทธเจ้าเราเนี่ย กำลังเชื่อมโยงว่าที่ตั้งของวิญญาณเนี่ยมันคือภพ หรือมันคือการก้าวลงแห่งนามรูปหรือคือการปรากฏขึ้นของนามรูปนั่นเอง เพราะจิตเป็นธาตุรู้เป็นสิ่งที่รู้ มันเมื่อมีสัมผัส นะไปกระทบ การรับรู้เกิดขึ้นว่ามันรู้ว่าตอนนี้มันรู้อะไรอ๋อมันกำลังคิด มันกำลังนึกมันกำลังรู้สึก เดี๋ยวมันกลับมารู้ลมหายใจ เดี๋ยวมันไปคิดไปนึกไปรู้สึก เราดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆอย่างนี้ เราจะเห็นว่า จิตหรือวิญญาณนี้ รับรู้ได้แค่สี่ธาตุ นี้เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของความเป็นโสดาบัน ที่พระศาสดาได้ตรัสไว้ ว่าโสดาบันเนี่ยจะรู้ว่า วิญญาณ ไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ สี่ธาตุนี้ ดังนั้นเวลาจิตเราเนี่ย วิญญาณเรารู้อะไร มันจะรู้ในกาย เดี๋ยวไปสัญญา เดี๋ยวไปสังขาร เดี๋ยวไปเวทนา พระเจ้าจึงเรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารนี้เป็น วิญญาณฐิติที่ตั้งวิญญาณซึ่งมีในทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ นะ ใครไม่มีช่วยค้านได้นะ ผมมีไม่ครบนะ คัดค้านได้ นะ คำพระศาสดาของเรา จึงเป็นคำที่ใครในโลกก็ติเตียนไม่ได้เลย เพราะตัวเขามีตัวเขาพิสูจน์ได้เป็นปัจจตัง นะ รู้เฉพาะตนได้ นะ ทีนี้เราดูต่อไป นะ เรารู้จักแล้วว่า จิตเราเนี่ยจะวนไปในสี่ธาตุเนี่ยมีมามีไปมีมามีไปอยู่เรื่อยๆพระศาสดาเชื่อมโยงให้เราเข้าใจเรื่องกรรมมากขึ้นไปอีก นะ พระองค์ตรัสว่า กรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีกรรม แล้ว พระองค์เปรียบน้ำคือนันทิราคะเพลินพอใจ นะน้ำลดเมล็ดพืชไปคือความเพลินพอใจเนี่ยลดเมล็ดพืชไป ทำให้เมล็ดพืชงอกขึ้นมานะ นี่เป็นอย่างนี้ งอกมาก็เป็นผลวิบากของกรรม นะ ดังนั้นจิตรับรู้อารมณ์ปั๊บ แล้วเราก็รู้ต่อเพลินไปเรื่อยๆนี่ งอกแล้ว นะ ชาติเกิดขึ้นหรือสัญโยคะจิตผูกกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินแล้ว เวลาเราคิดเสร็จแล้วดับไหม ดับมีใครคิดแล้วไม่ดับมั้ง ไม่เปลี่ยนเรื่องอะไรคิดเรื่องเดียวตลอด24ชั่วโมงเปลี่ยน นะ มันจะมีเกิดขึ้นความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับ คิดเรื่องใหม่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับคิดเรื่องใหม่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับ เนี่ย นี่คือชาติชรามรณะภพชาติชรามรณะ นะ วงจรอย่างเนี้ยสังสารวัฏ นะ นั้นเรา เห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ จิตของเรา มันไปตั้งไปรับรู้ปุ๊บเพลิน นะสัญโยคะ นะหรือชาติเกิดแล้วแล้วก็ชรามรณะ นะ ดังนั้นพืชจะงอกได้ไหมถ้าไม่มีที่ตั้ง นะ เมล็ดพืชไม่มีที่ตั้งงอกมาลอยๆได้ไหม ไม่ได้ เมล็ดพืชต้องไปตั้งอาศัยก่อนแล้วงอกขึ้นมา นั้นที่ตั้งผู้เจ้าเรียกว่าภพ งอกมาเรียกว่าชาติ พระองค์จึงตรัสว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติถูกต้องไหม ถูก เพราะมันมีที่ตั้งมันจึงมีการเจริญงอกงามไพบูลย์ขึ้นมา นี่ชาติที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้ ภพที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเวลาจิตไปรับรู้ตรงไหนคือจิตไปตั้งตรงนั้น แล้วเจริญงอกงามไพบูลย์นั่นคือภพชาติเกิดแล้วถูกต้องไหม ภพชาติจึงไม่ได้จำกัดแค่ร่างกายตาย แล้วไปได้ร่างกายใหม่ไปเป็นเดรัจฉานไปเป็นเปรตวิสัยไปเป็นเทวดา ไม่แค่นั้น อันนั้นก็ถูกอยู่แต่ไม่ครบ ภพชาติจริงๆหมายถึง จิต ไปตั้งตรงไหนตรงนั้นคือภพ เจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นต่อไปนั้นเรียกว่าชาติ นะ เพราะร่างกายของเราไม่ได้คงอยู่ถาวรตลอดกาล มีการแตกทำลาย ขณะที่ร่างกายยังไม่แตกทำลาย วิญญาณไปตั้งอาศัยในอารมณ์ นะคิดนึกเรื่องใดแล้วขณะนั้นร่างกายตายพอดี ร่างกายกายแตกทำลายพอดีพุทธเจ้าใช้คำว่ากายสัพเพทากายแตกทำลาย แต่ความยึดถือของเรายังมีอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณหรือจิตถูกต้องไหม วิญญาณไปตั้งตรงไหนพระศาสดาตรัสว่าสัตว์คือผู้ยึดติดเนี่ยจะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี พระศาสดาเราเป็นผู้ที่ฉลาดในผืนนา อารมณ์เนี่ยคือผืนนา อารมณ์ประเภทไหนเป็นผืนนาเลว อารมณ์ประเภทไหนเป็นผืนนาปานกลางอารมณ์ประเภทไหนเป็นผืนนาดี นะ พระองค์จัดผืนนาเลวคืออกุศลกรรมบท10นี้เป็นผืนนาเลว ยังสัตว์คือผู้ยึดติดเนี่ยสัตว์แปลว่าผู้ยึดติดเนี่ย ให้ได้อัตภาพอะไรบ้าง นรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย ผืนนาดีคือกุศลกรรมบท10จะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพคือมนุษย์เทวดา